แผนการ เธอทำร้ายเฉียวฉู่ไปเพื่ออะไรเธอเป็นแม่เลี้ยงสวีหวานไหลแล้วยี่แก่
แล้วเฉียวฉูเป็นอะไรกับเธอล่ะเธอมีสิทธิ์อะไรมาซักไซ้ฉัน
ทำไมเธอถึงเอาแต่พูดตามฉันไม่หยุดเลยเนี่ย
วิธีจัดการกับคนอย่างเธอก็คือใช้วิธีเดียวกับเธอโต้ตอบไงล่ะ
ฮะ หลินเว่ยเว่ยงั้นทำต่อไป คิดว่ามีลูกกับฉีถังแล้วคุมเขาได้เหรอเขาน่ากลัวแค่ไหนก็ไม่กล้าดุฉันถ้าเธอแตะต้องเพื่อนฉันอีกแล้วก็เธอจะต้องเสียใจ
อ๋อเหรอ ฉันเลยอยากรู้จริงๆ เธอจะทำให้ฉันเสียใจยังไง
ฉันจะไปหาแขกในงานแต่งของเธอทีละคนเลย แล้วก็แฉเรื่องที่เธอมัดมือชกผู้ชายให้แต่งงานด้วย หลินเว่ยเว่ย เธอรู้นี่ว่าคนอย่างฉันทำได้ น่าสนใจดีเนาะ ว่าไหม ตั้งแต่วันนี้ อยู่ห่างจากเพื่อนของฉันซะ
สั่งคนตามดูเธอไว้ รายงานฉันทุกฝีก้าว แทนที่จะเวลาไปจัดการกับแม่เลี้ยงของเธอ แต่ดันเอาแต่เที่ยวเล่นกับเพื่อนเลวๆ ทุกครั้งที่คนพวกนั้นเจอเรื่องไม่ดีเธอก็ใช้เงินจัดการให้ ความรักและมิตรภาพจะยืนยาวจริงมะ ลืมรักแรกสิบปีก่อนไปแล้วเหรอว่าเขาทำร้ายเธอยังไง
Morning. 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 สวัสดีค่ะ ฉันเป็นพนักงานใหม่เย่เจ้าเจ๋
เย้
เย้
ยินดีต้อนรับ
เยี่ยมเลยสุดยอดมากในที่สุดบอสก็จ้างพนักงานใหม่
ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับจ้า
ทุกคนเตรียมตัวด้วยอีกเดี๋ยวจะประชุมแล้วนะ นี่เป็นแนวทางสำหรับฤดูใหม่ นักออกแบบทุกคนจะต้องส่งงานคนละสามแบบ
สามแบบเหรอ ฉันนึกว่ามีสินค้าใหม่สามตัว ทำไมต้องออกแบบคนละสามแบบ
นั่นสิ
คนมีตั้งเยอะ
หุ้นส่วนของเราเป็นห้างระดับประเทศ ซีรีส์ใหม่รอบนี้จะตัดสินว่าเราจะก้าวเข้าไปได้ไหม ดังนั้นการออกแบบของเราจะต้องเป็นหนึ่งในล้าน
เฮ้ยงั้นก็ต้องทำงานหนักขึ้น
อืม ถูกต้องเลย
เย่เจ้าเจ๋ เธอเป็นนักออกแบบใหม่ เธอคิดว่ายังไง
ฉัน จะทำให้เสร็จตามเวลาค่ะ
<laughs> ดูสิเนาะ การคิดบวกของเด็กใหม่ พวกเธอทุกคนน่ะจะต้องส่งงานให้ทันภายในสัปดาห์หน้า
เลียเก่งนักนะ
อยากจะอ้วก
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีกล่องเปล่าเหรอ เอ๊ะ นี่ไง นี่ละ อะไรเนี่ย อ๋ออยู่นี่อีก อ๋ออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย บ้าไปแล้ว มีแต่กล่องอยู่ในกล่องทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรเลยอะอยู่ไหนเนี่ย